11 กันยายน ปีพุทธศักราช 2544 กลุ่มผู้ก่อการร้ายตาลีบันได้ทำการโจมตีประเทศสหรัฐ โดยการปล้นเครื่องบินก่อนจะขับพุ่งชนตึกเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์ เหตุการณ์นี้ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก รัฐบาลสหรัฐมีคำสั่งให้ทางกองทัพเปิดปฏิบัติการตอบโต้ทันที พวกเขาส่งหน่วยรบพิเศษกรีนเบเร่ 12 นาย ภายใต้ชื่อรหัสว่า oda595 มายังอัฟกานิสถาน เพื่อทำการแทรกซึมโจมตีและยึดชัยภูมิสำคัญ อันจะนำไปสู่ปฏิบัติการกวาดล้างกลุ่มผู้ก่อการร้ายครั้งใหญ่ โดยภารกิจครั้งนี้ oda595 ทั้ง 12 นายจะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่มีจำนวนมากกว่า 50,000 คน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เซ่เหว่-Channel ช่องเล่าเรื่องอันดับสุดท้ายของประเทศ เล่าเพียวๆ EP นี้ภูมิใจเสนอ หน่วยรบพิเศษกรีนเบเร่ รหัส oda595 12 ทหารกล้าตายไม่เป็น โดยเรื่องราวของหน่วยรบพิเศษหน่วยนี้จะเป็นยังไงอะไรทำไม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเชิญคุณผู้ชมทุกท่านล้อมวงกันเข้ามารับชมรับฟังเรื่องราวมันๆต่อไปนี้พร้อมกันได้เลยครับ คำเตือน คลิปนี้เปิดเผยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์เรื่อง 12 ตายไม่เป็นโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ หน่วยรบกรีนเบเร่คือหน่วยปฏิบัติการพิเศษหน่วยแรกๆของกองทัพบกสหรัฐที่ถูกก่อตั้งขึ้น โดยก่อตั้งขึ้นตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน ปีคริสตศักราช 1952 บทบาทหน้าที่หลักของหน่วยรบพิเศษหน่วยนี้ จะเน้นไปที่การทำสงครามนอกแบบ อาทิเช่นการปราบปรามการก่อการร้าย การต่อต้านการก่อการร้าย การลาดตระเวนพิสูจน์ทราบ การปฏิบัติการข่าวสาร การต่อต้านการแพร่กระจายของข่าวสาร และอื่นๆอีกมากมาย โดยหน่วยกรีนเบเร่มีบทบาทสำคัญในสงครามที่กองทัพสหรัฐเข้าร่วมแทบทุกสงคราม ไม่ว่าจะเป็นสงครามเกาหลี สงครามเย็น สงครามเวียดนาม สงครามอ่าว สงครามกลางเมืองโซมาเลีย สงครามบอสเนีย สงครามโคโซโว และสงครามพายุทะเลทราย และแม้ในสงครามเวียดนาม กองทัพสหรัฐจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ แต่ความน่ากลัวของหน่วยรบกรีนเบเร่ก็ได้สร้างความประหวั่นพรั่นพรึงให้แก่ฝ่ายศัตรูเป็นอย่างมาก และหลังเหตุวินาศกรรม 11 กันยา หน่วยกรีนเบเร่ก็ถือเป็นหน่วยแรกของกองทัพสหรัฐที่ก้าวเท้าเข้าสู่สงครามอัฟกานิสถานเพื่อตามไล่ล่าตัวอุสมาบินลาดิน หัวหน้ากลุ่มอัลกออิดะห์ผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้น โดยหลังจากเหตุการณ์ตึกเวิลด์เทรดถล่มเพียง1เดือน หน่วยรบกรีนเบเร่จำนวน 6 หน่วยก็ถูกเรียกตัวมายังฐานทัพสหรัฐในประเทศอุซเบกิสถานเพื่อรับทราบภารกิจ โดยได้มีการตั้งชก.รบพิเศษ ภายใต้ชื่อรหัสว่า Task Force Dagger ให้เป็นผู้ควบคุมปฏิบัติการในภาพรวมทั้งหมด และหลังจากการพิจารณาของผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจ ทีม oda595 ก็ได้รับเลือกให้ปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ โดยในเหตุวินาศกรรมตึกเวิลด์เทรด บินลาเดนใช้กลุ่มผู้ก่อการร้าย 12 คนในการก่อเหตุ แต่หน่วย oda595 ที่มีสมาชิก 12 นาย จะถือเป็นทหารอเมริกันชุดแรกที่ทำการตอบโต้กลับ โดย ODA 595 มีร้อยเอกมิดเนลสันเป็นหัวหน้าชุด ส่วนรองผู้บังคับชุดนั้นคือจ่าสเปนเซอร์ที่แก่แต่เก๋า แม้ตัวของมิจะไม่มีประสบการณ์รบ แต่ทว่าตัวของรองผู้บังคับชุดและสมาชิกอีก10นายต่างผ่านการรบทั้งสงครามโซมาเลียและสงครามเหยี่ยวทะเลทรายมาแล้ว ซึ่งสมาชิกทั้งหมดต่างก็เชื่อใจไว้ใจให้ผู้กองมิเนลสันเป็นผู้นำหน่วยในการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ สำหรับรายละเอียดในภารกิจครั้งนี้นั้นก็คือหน่วย ODA 595 ต้องทำการแทรกซึมไปยังทางตอนเหนือของอัฟกานิสถาน เพื่อร่วมมือกับนายพลอับดุลดอสตุมหนึ่งในผู้นำของกลุ่ม Northern Alliance ในการเข้าโจมตีกลุ่มตาลีบันที่หมู่บ้านเบชชาม และช่องเขาเทียงกี เพื่อเป็นการเปิดทางเข้าโจมตีเมืองหลวงของกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่เมืองมาซาชาลีฟที่ถือเป็นมือเป็นเท้าของบินลาเดน สำหรับการสนับสนุนและการช่วยรบในภารกิจครั้งนี้ พวกเขาจะได้เครื่อง B-52 คอยส่งเสบียงอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ พร้อมทั้งคอยสนับสนุนการโจมตีทางอากาศหากมีการร้องขอ โดยกลุ่ม Northern Alliance ที่ ODA 595 ต้องร่วมปฏิบัติการด้วยในครั้งนี้ คือกลุ่มชาวอัฟกันที่ลุกขึ้นต่อต้านพวกตาลิบัน โดย Northern Alliance และตาลิบันได้ทำการต่อสู้กันมาอย่างยาวนาน กระทั่งไม่นานมานี้ ผู้นำของกลุ่ม Northern Alliance ถูกลอบสังหาร นั่นจึงทำให้พวก Northern Alliance แตกแยกออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆ ได้แก่ 1 กลุ่มของนายพลแอสตา 2 กลุ่มของนายพลโมฮาดิก และ 3 กลุ่มของนายพลดอสตุมที่หน่วย ODA 595 ต้องลงไปร่วมปฏิบัติการด้วย ดังนั้นนอกจากจะต้องคอยระวังพวกตาลิบันแล้ว ODA 595 ยังต้องคอยระวังพวก Northern Alliance เข้าปะทะกันอีกต่างหาก โดยหลังจากรับภารกิจจากผบชก.ผู้กองมิสในฐานะหัวหน้าชุดก็ได้กลับมาให้คำสั่งยุทธการแก่ลูกทีมทั้งหมด และพอปฏิบัติการเริ่มขึ้น ODA 595 ทั้ง 12 นาย ก็ได้นั่งเครื่องชินุกมาลงยังจุดนัดพบและที่หมาย ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของอัฟกานิสถาน เพื่อพบกับนายพลดอสตุม โดยกองกำลังของดอสตุมนั้นมีสมาชิกประมาณ 500 นาย ซึ่งพอรวมกับ ODA 595 ทั้ง 12 นายไพร่พลก็ดูสูสีกับพวกตาลีบันที่มีแค่ 50,000 กว่าคนขึ้นมาทันที เอาน่าเป็นรองอยู่นิดหน่อยแค่ 40,000 กว่าคนเอง และหลังจากผู้กองมิสและนายพลดอสตุมได้พบกัน บรรยากาศก็ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ เนื่องจากต่างฝ่ายต่างก็ไม่ไว้ใจกันและกัน อีกทั้งตอนนี้พวกตาลิบันก็ยังรู้ถึงการมาของหน่วย ODA 595 จึงได้มีการตั้งค่าหัวของพวกทหารอเมริกันเป็นเงินถึง 100,000 ดอลลาร์ในกรณีที่จะเป็น ส่วนจับตายก็จะได้ครึ่งหนึ่งของเงินรางวัล หลังจากประชุมวางแผนขั้นต้นกันเสร็จนายพลดอสตุมก็จะพาหน่วย ODA 595 เข้าไปยังฐานปฏิบัติการที่อยู่ในซอกเขา ซึ่งต้องอาศัยม้าเป็นพาหนะในการเดินทางทว่าม้าดันมีอยู่แค่ 6 ตัว นั่นจึงทำให้ผู้กองมิสต้องตัดสินใจแบ่งกำลังออกเป็น 2 หน่วย คืออัลฟาและบาโว โดยอัลฟาจะมีเขาเป็นหัวหน้าชุด พร้อมกับสมาชิกอีก 6 คน ซึ่งจะเดินทางล่วงหน้าไปพร้อมกับนายพลดอสตุมก่อน ส่วนจ่าสเปนเซอร์ให้คุมกำลังชุดบาโวคอยอยู่ที่จุดนัดพบที่หมาย เพื่อรอคำสั่งต่อไป โดยหลังจากเดินทางผ่านภูมิประเทศอันสุดแสนจะหฤโหด ในที่สุดหน่วยอัลฟาก็เดินทางมาถึงฐานปฏิบัติการของนายพลดอสตุมที่ตั้งอยู่ในซอกเขา พอรุ่งเช้านายพลดอสตุมก็พาผู้กองมิสและทีมอัลฟาพร้อมทั้งคนของเขาเดินทางมายังเป้าหมายแรกที่ต้องจัดการ นั่นก็คือหมู่บ้านเบชชาม โดยหมู่บ้านเบชชามในอดีตนั้นเป็นหมู่บ้านของนายพลดอสตุม ซึ่งถูกพวกตาลีบันภายใต้การนำของมุลลาลัสซานใช้กำลังเข้ายึดครอง พร้อมทั้งสังหารลูกเมียของนายพลดอสตุมจนหมดไม่มีเหลือ นี่เองจึงทำให้ดอสตุมโกรธแค้นพวกตาลีบันเป็นอย่างมาก นายพลดอสตุมหันไปบอกกับผู้กองมิสให้ทำการร้องขอการโจมตีทางอากาศจากเครื่อง B-52 มาทำลายเป้าหมายที่อยู่ตรงหน้าซะให้ราบคาบ แต่ทางผู้กองหนุ่มกลับไม่มั่นใจว่ากลุ่มที่อยู่ตรงหน้านั้นใช่พวกข้าศึกอย่างที่ดอสตุมบอกหรือเปล่า เขากลัวว่าดอสตุมจะหลอกเขามาโจมตีพวกนอร์เทิร์นอ l ไลแอนซ์กลุ่มอื่นซะมากกว่า และเพื่อป้องกันการโดนต้ม ผู้กองมิสจึงจะขยับเข้าไปใกล้กว่านี้อีก เพื่อตรวจดูให้แน่ใจว่ากองกำลังตรงหน้านั้นใช่พวกตาลีบันจริงๆหรือเปล่า แต่ทว่าเขาก็ถูกนายพลดอสตุมห้ามเอาไว้ เนื่องจากดอสตุมกลัวว่าหากทหารอเมริกันบาดเจ็บหรือล้มตายไป กองทัพอเมริกันก็จะเลิกสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์แก่คนของเขา เอาอย่างนี้ละกัน ถ้าอยากรู้ว่าข้างล่างน่ะใช่พวกตาลีบันจริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวจะเช็คให้
ราซอน ฉันอยู่กับพวกอเมริกัน พวกเขาจะมาฆ่านาย
お前はもう死んでいる。
พวกเขาอยากจะรู้ว่านายเป็นตาลีบันไหม บอกพวกเขาสิว่านายคือตาลีบัน
何？
แถวบ้านเรียกกวนตีนนะเนี่ยแบบเนี้ยท่านนายพล
เราต้องทิ้งระเบิดใส่ศัตรู 8472 6543 ยืนยันด้วยทราบแล้วเปลี่ยน
อัลฟา595 รับทราบแล้ว
ซึ่งปรากฏว่าผลของการทิ้งระเบิดในรอบแรกนั้นวืดครับ เนื่องจากพิกัดที่ผู้กองมิสแจ้งให้ B-52 ในตอนแรกนั้นเป็นพิกัด 8 ตัว โดยหากอ้างอิงตัวเลขพิกัดจากแผนที่ทางทหารอัตราส่วน1:50,000 ประกอบกับเข็มทิศเลนสติก ตัวเลขที่มนุษย์สามารถอ่านค่าได้แบบเป๊ะๆ ก็จะเป็นตัวเลข 8 ตัวแบบที่ผู้กองมิสได้นั่นแหละครับสำหรับพิกัด 8 ตัวนั้นจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่ที่บวกลบ 100 เมตร ไม่เกินนี้นะครับส่วนถ้าไม่อยากจะให้คลาดเคลื่อนเกิน 1 เมตร ก็ต้องแจ้งพิกัดเส้นขีดตั้งเส้นขีดนอนเป็นจำนวนตัวเลข 10 หลัก ซึ่งความละเอียดขนาดนั้นต้องใช้เครื่อง GPS ทางทหารเท่านั้นมาหาค่าถึงจะทำได้ เมื่อการทิ้งระเบิดรอบแรกพลาดเป้า ร้อยเอกมิตเนลสันไม่รอช้า เขาขึ้นควบม้าตะบึงเข้าไปหาเป้าหมายทันที พอได้ระยะผู้กองมิสก็ลงแจ้งพิกัดใหม่ให้กับ B-52 เพื่อมาทิ้งระเบิดอีกรอบ และคราวนี้ก็ไม่พลาด แม้การโจมตีทางอากาศจากเครื่อง B-52 จะจบลง แต่การสู้รบที่ภาคพื้นดินเพิ่งจะเริ่มต้น มิสจับคู่ยิงกับคอฟฟอร์ดสมาชิกทีมที่ตามมา cover ทั้งคู่ยิงปะทะกันกับพวกตาลีบันอย่างดุเดือด หลังจากยิงปะทะกันอยู่สักพัก ศพแรกในฐานะทหารอาชีพของร้อยเอกมิดเนลสันก็เกิดขึ้น ทางฝ่ายตาลีบันเองก็ไม่ได้ยอมง่ายๆ พลยิงเครื่องยิงลูกจรวดของพวกมันออกมาจัดท่ายิง ก่อนจะเล็งไปที่มิด แต่โชคยังดีที่ลูก RPG-7 บินเฉี่ยวหูขวามิดไปนิดเดียว หลังจากทั้งสองฝ่ายยิงปะทะกันอยู่สักพักนายพลดอสตุมก็ให้สัญญาณทั้งหมดถอย แม้จะอยากบุกต่อ แต่สุดท้ายผู้กองมิสก็ยอมถอยตามที่ partner สั่งถอย การรบในวันแรกจึงจบลงแต่เพียงเท่านี้ วันต่อมาทั้งหมดก็มายังจุดเดิม พวกเขาเปิดฉากโจมตีด้วยการทิ้งระเบิดปูพรมจากเครื่อง B-52 เช่นเดิม เมื่อควันระเบิดจางลงนายพลดอสตุมก็นำกำลังควบม้าเข้าโจมตีพวกตาลีบันที่ภาคพื้นทันทีทว่าขณะที่พวกนักรบบนหลังม้าของดอสตุมกำลังไล่ฆ่าพวกตาลีบันอย่างเมามัน พวกเขาก็ดันไปป้าเข้าให้กับรถถังT-72 ของศัตรู งานนี้พอม้าเนื้อของดอสตุมเจอกับม้าเหล็กของพวกตาลีบันก็เลยต้องหงายไปตามระเบียบ ไม่หงายได้ไงล่ะครับ ปืนติดรถถังT-72 ขนาดลูกมันเท่าหัวแอดมินได้มั้ง โชคดีที่พวก ODA 595 พวกม้าตามลงมาช่วยดอสตุมได้ทัน ทั้งหมดจึงถอยกลับไปตั้งหลักได้อย่างหวุดหวิด พอกลับมาถึงฐานนายพลดอสตุมก็โดนผู้กองมิสจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้ทันทีโทษฐานที่ไม่ยอมเปิดเผยข้อมูลว่าฝ่ายศัตรูนั้นมีรถถังคอยสนับสนุน ทางดอสตุมที่เสียลูกน้องไปไม่น้อยก็เริ่มรู้สึกผิด บวกกับเริ่มเชื่อใจพวกทหารอเมริกันมากกว่าเดิม ในที่สุดนายพลแห่งนอร์เทิร์นไอร์แลนด์จึงยอมเปิดเผยข้อมูลให้กับพวก ODA 595 อย่างหมดเปลือก เมื่อรู้ถึงคลังเสบียงและที่เก็บรถถังของพวกตาลีบัน ผู้กองมิดเนลสันก็ไม่รอช้า เขาส่งดิลเลอร์ คอฟเฟอร์ และก็เบนเน็ตให้ลักลอบแทรกซึมเข้าไปหลังแนวพวกตาลีบัน เพื่อชี้พิกัดให้ B-52 มาทิ้งระเบิดทำลายคลังเก็บอาวุธคลังเสบียงคลังรถถัง รวมทั้งคลังขังข้างข้างขังอะไรทำไมก็แล้วแต่ของพวกตาลีบันให้ราบคาบ ด้านจ่าสเปนเซอร์ที่คุมชุดบาโวก็นำกำลังมาสมทบกับผู้กองมิสได้ทันเวลาพอดี พวกเขาโจมตีกดดันพวกตาลีบันอย่างต่อเนื่อง และหลังผ่านไป 14 วัน นับตั้งแต่รับภารกิจจากผบชก.ในที่สุด Northern Alliance และ ODA 595 ก็สามารถยึดหมู่บ้านเบชชามได้สำเร็จ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 45 กิโลเมตร พวกเขาก็จะสามารถบุกเข้ายึดเมืองมาซาชารีฟที่เป็นเป้าหมายหลักได้ แต่ไม่วายความชิบหายก็มาเยือน ODA 595 จนได้ เมื่อทางเบื้องบนต้องการกระชับเวลาในการยึดเมืองมาซาชารีฟให้สั้นลง พวกเขาส่งทีมรบพิเศษอีกทีมให้ไปคอยช่วยนายพลแอตตาศัตรูคู่ปรับของนายพลดอสตุมในการโจมตีพวกตาลีบันที่อยู่อีกฟากหนึ่งของมาซาชารีฟ ทางดอสตุมพอรู้ข่าวนี้ก็รู้สึกเหมือนโดนหักหลัง เขาโมโหเป็นอย่างมาก เหลี่ยมเยอะนักนะไอ้พวกอเมริกันเนี่ย ไปเว้ยพวกเรากลับ ใครจะรบก็รบกูเราไม่รบคนหนึ่ง แม้ผู้กองมิสจะตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเพื่อขอร้องให้ดอสทุมและคนของเขาอยู่ช่วยกันโจมตีพวกตาลีบันที่ช่องเขาเทียงกีนี้ให้สำเร็จซะก่อน แต่ไม่ว่าจะพยายามโน้มน้าวยังไงนายพลเฒ่าแห่งนอร์เทิร์นอไลแอนก็ไม่หือไม่อืออะไรทั้งนั้น เขาพาคนของเขาขึ้นควบม้าตะบึงไปอาลาด ไม่แม้แต่จะสิ่งตาน้อยหันกลับมาดูคู่หูนักสู้อเมริกันที่กำลังยืนทำหน้าเซเวเย็ดเคให้ตายซิโลบิน ร้อยเอกมิเนลสันเรียกรวมสมาชิก ODA 595 ทุกนาย เพื่อแจ้งข่าวร้ายว่าตอนนี้นายพลดอสตุมพาไพร่พลส่วนใหญ่ไปก่อนไม่รอแล้วนะ ตอนนี้เขาเหลือเพียงทหารอาสาชาวอัฟกันแค่100 กว่าคน ส่วนศัตรูที่ช่องเขาเทียงกีนั้นดีร้ายไม่หย่อน15,000ทั้งยังนานาไปด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆมากมาย ทั้งปืนคกปืนยิงจรวด มีทั้งขวด มีทั้งค้อน มีทั้งช้อน มีทั้งกรรไกรแต่แล้วไงใครแคร์ มีดบอกเพื่อนนักรบทุกคนว่าไม่ว่าจะยังไงเขาก็จะโจมตีช่องเขาเทียงกีตามแผนเดิม ส่วนใครไม่อยากไปก็ถอนตัวได้ เขาจะไม่บังคับ แต่นักรบ ODA 595 ทั้ง 12 นายแค่มองตาก็รู้ใจ พวกเขาพร้อมใจจะเผชิญหน้ากับศัตรู ถ้ามันจะตายก็ให้มันตายไปกับใจเหมือนเพลงพี่ต่ายอรทัยร้องไว้เลยแล้วกัน
何？
และเมื่อวันบอเวลานอนในการเข้าโจมตีมาถึง ผู้กองหนุ่มก็พาไพร่พลของเขาเข้าประจำที่ ทั้งๆที่มีกำลังแค่100 กว่านาย แต่สายตาของนักรบแต่ละคนกลับไม่มีความหวาดหวั่นเลยแม้แต่น้อย เมื่อทุกคนเข้าประจำที่ มิดเนลสันก็แจ้งพิกัดโจมตีไปให้เครื่อง B-52 เช่นเดิม ไม่นานนกเหล็กอเมริกันก็มาถึงจุดนัดพบและที่หมาย ก่อนจะทิ้งระเบิดปูพรมเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไง่ง่องไปทั่วช่องเขา พลังทำลายล้างที่นกเหล็ก B-52 ปล่อยออกมา สามารถจัดการขบวนรถถังของพวกตาลีบันได้จนราบคาบ พอเห็นอย่างนั้นเนลสันก็สั่งหัวโอบซ้ายท้ายโอบขวาควบม้าปรับแนวยิงจัดรูปขบวนเป็นตัวยูก่อนจะรุกคืบไปเต็มกำลัง OD 595 ควบม้าไล่ต้อนยิงพวกตาลิบันมาได้ครึ่งทางพวกเขาก็ต้องผงะเมื่อลูกจรวดขนาด 140 มิลลิเมตรปลิวมาทางพวกเขาราวกับห่าฝน โดยจรวดที่ว่าถูกยิงมาจากเครื่องยิงลูกจรวด BT-21 ที่เป็นของศัตรูเนื่องจากมันก็เติมทูมาเหมือนกัน ครั้นจะขอกำลังสนับสนุนโจมตีทางอากาศอีกก็ไม่ได้ เนื่องจาก B-52 น้ำมันหมดเลยต้องบินกลับไปเติมเชื้อเพลิงที่ฐาน วีนเอ้ย ด้วยเหตุนี้ความได้เปรียบจึงกลับมาเป็นของฝ่ายศัตรู โดยเครื่องยิงจรวด BT-21 ของพวกตาลีบัน เป็นปืนใหญ่อัตราจรที่มีลำกล้องถึง 40 ลำกล้อง โดยอัตราการยิงนั้นสามารถยิงได้ทั้ง 40 ลูกภายใน 20 วินาที แต่โชคยังดีที่จรวดพวกนี้ไม่มีความแม่น แต่ถึงจะไม่แม่นก็สามารถกดดันไม่ให้พวก ODA 595 รุกคืบเข้ามาได้ใกล้กว่าเดิม ODA 595 ตอนนี้ที่ถูกตรึงอยู่กลางสมรภูมิขยับไปไหนไม่ได้ ดีหลายคงได้แต่รอความตายเพียงเท่านั้น ทันใดนั้นเองนายพลดอสตุมก็พาคนของเขาควบม้าเข้ามาช่วยสหายอเมริกันที่กำลังเข้าตาจนนายพลเฒ่ารู้ดีว่าเครื่อง BT-21 นั้น พอยิงเสร็จมันต้องใช้เวลา 10 นาทีในการบรรจุกระสุนใหม่ เขาจึงใช้โอกาสนั้นนำเหล่านักรบบนหลังม้า Northern Alliance บุกเข้าโจมตีเครื่องยิงลูกจรวดทันที และด้วยการร่วมมือกันกับพวก ODA 595 ในที่สุดพวกเขาก็สามารถทำลายเครื่องยิงลูกจรวดของศัตรูได้ แถมยังถล่มพวกศัตรูจนแตกพ่ายแยกย้ายไปคนละทาง พวก Northern Alliance และ ODA 595 ยังร่วมมือกันโจมตีอย่างต่อเนื่อง พวกเขากระชับพื้นที่เข้าไปเรื่อยๆ จนในที่สุดเช้าวันที่ 21 ของการปฏิบัติภารกิจ กลุ่มของนายพลดอสตุมและพวก ODA 595 ก็สามารถยึดเมืองมาซาชารีฟที่เป็นเมืองเป้าหมายได้สำเร็จ แม้จะมีโอกาสเพียงริบหรี่แต่หน่วยรบพิเศษ ODA 595 ของกองทัพบกสหรัฐก็สามารถกลับมาจากการปฏิบัติภารกิจได้อย่างปลอดภัยทั้ง 12 นาย การบุกยึดเมืองมาซาชารีฟโดยเหล่าทหารม้าและหน่วยรบพิเศษ ODA 595 คือความสำเร็จที่น่าตื่นตะลึงที่สุดของกองทัพบกสหรัฐ ฝ่ายวางแผนเสนาธิการคาดว่าภารกิจนี้ต้องใช้เวลาถึง 2 ปี แต่ ODA 595 สามารถทำได้สำเร็จภายในเวลา 21 วัน กลุ่มอัลเคดาและตาลีบัน ถือว่านี่คือความปราชัยครั้งใหญ่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของพวกเขา เนื่องด้วยภารกิจนี้เป็นความลับ เหล่าสมาชิก ODA 595 จึงเดินทางกลับมาตุภูมิแบบเงียบๆ โดยไร้ขบวนต้อนรับใดๆจากประชาชนชาวอเมริกัน เนื่องจากไม่มีใครรับรู้ความสำเร็จที่ไม่น่าเป็นไปได้ในครั้งนี้ ในปี 2012 11 ปีนับจากภารกิจยึดเมืองมาซาชารีฟได้มีการสร้างอนุสาวรีย์นักรบบนหลังม้า เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติให้เหล่านักรบ ODA 595 โดยอนุสาวรีย์ได้ตั้งอยู่บนพื้นที่เดิมของตึก World Trade Center สำหรับมิดเนลสันและนายพลดอสตุม ทั้งคู่ยังคบหาเป็นเพื่อนรักกันมาจวบจนเท่าทุกวันนี้ เอาละครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบมะกรูดพริกแห้งหอมแดงกระทงกระเทียมกระดงกระดิ่งไว้ให้เรียบร้อยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเซ่เหว่-Channel สุดท้ายท้ายสุดเซเวก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับ และสวัสดีครับ เจอกันใหม่วันหน้าวันที่แอดไม่บ้าและไม่เมาด้วยครับเด้อ